สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่ หนึ่ง ซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่ สอง ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่ สาม นั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่ สี่ จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคาม และการโจมตี ส่วนในบทที่ ห้า นั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่ หก ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในโลกของเทคโนโลยีนั่นก็คือ จริยธรรมของ Generative เอ ไอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สามารถสร้างเนื้อหาใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพหรือแม้กระทั่งโค้ดโปรแกรมการพัฒนา และการใช้ Generative เอ ไอ นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีข้อกังวลและความเสี่ยงที่เราต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เรามาเริ่มจาก การเผยแพร่เนื้อหาที่เป็นอันตราย Generative เอ ไอ สามารถสร้างเนื้อหาตามคำสั่งของมนุษย์ได้อัตโนมัติ ซึ่งแม้ว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างมาก แต่ก็สามารถก่อให้เกิดอันตรายได้เช่นกัน ตัวอย่างเช่น เอ ไอ อาจสร้างอีเมลที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือเป็นอันตรายต่อพนักงานของบริษัท ดังนั้น Generative เอ ไอ ควรถูกใช้เพื่อเสริมไม่ใช่เพื่อแทนที่มนุษย์ เพื่อให้มั่นใจว่าเนื้อหาที่ถูกสร้างขึ้น นั้นสอดคล้องกับจริยธรรมและคุณค่าขององค์กร ประเด็นต่อมาคือ ลิขสิทธิ์และความเสี่ยงทางกฎหมาย Generative เอ ไอ มักจะได้รับการฝึกฝนจากข้อมูลที่มาจากแหล่งต่างๆบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้เกิดปัญหาในการตรวจสอบที่มาของข้อมูลเมื่อ เอ ไอ สร้างภาพหรือโค้ดขึ้นมาความไม่ชัดเจนนี้อาจนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายที่ซับซ้อน บริษัทจึงต้องให้ความสำคัญในการตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์จากโมเดล เอ ไอ เพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น อีกหนึ่งข้อกังวลคือ การละเมิดความเป็นส่วนตัวของข้อมูล Generative เอ ไอ ที่ใช้โมเดลภาษาขนาดใหญ่ แอล แอล เอ็ม อาจรวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่สามารถระบุตัวบุคคลได้ พี ไอ ข้อมูลเหล่านี้บางครั้งอาจถูกรีกอออกมาได้ โดยไม่ได้ตั้งใจทำให้ผู้บริโภคยากที่จะปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของตนบริษัทที่พัฒนา เอ ไอ ต้องมั่นใจว่า พี ไอ ไม่ได้ฝังอยู่ในโมเดล และสามารถลบข้อมูลเหล่านี้ออกได้ตามกฎหมายความเป็นส่วนตัว อีกข้อกังวลหนึ่งคือ การเปิดเผยข้อมูลที่อ่อนไหว การเข้าถึงและใช้ Generative เอ ไอ ได้ง่ายขึ้น อาจทำให้นักวิจัยหรือบริษัทต่างๆ เปิดเผยข้อมูลที่อ่อนไหว โดยไม่ตั้งใจ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความไว้วางใจของลูกค้าหรือผู้ป่วย ดังนั้นบริษัทควรกำหนดแนวทางและการกำกับดูแลที่ชัดเจน เพื่อปกป้องข้อมูลที่อ่อนไหวเหล่านี้ Generative เอ ไอ กำลังเป็นเทคโนโลยีที่มีผลกระทบต่อจริยธรรมและกฎหมายในหลายด้านหนึ่งในประเด็นสำคัญคือการเผยแพร่เนื้อหาที่เป็นอันตรายระบบ Generative เอ ไอ สามารถสร้างเนื้อหาโดยอัตโนมัติตามคำสั่งข้อความที่มนุษย์ป้อน ซึ่งแม้จะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแต่ก็สามารถถูกใช้เพื่อก่อให้เกิดอันตรายได้ทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจตัวอย่างเช่น เอ ไอ อาจสร้างอีเมลที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือคำแนะนำที่เป็นอันตรายการใช้งาน เอ ไอ ในลักษณะนี้ จึงต้องมีการควบคุม และตรวจสอบอย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจว่าเนื้อหาที่สร้างขึ้นสอดคล้องกับหลักจริยธรรมขององค์กร และสนับสนุนคุณค่าของแบรนด์ อีกหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องคือลิขสิทธิ์และความเสี่ยงทางกฎหมาย Generative เอ ไอ มักได้รับการฝึกฝน จากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ที่ประกอบด้วยภาพและข้อความจากแหล่งต่างๆ รวมถึงอินเทอร์เน็ต เมื่อเครื่องมือเหล่านี้สร้างภาพหรือโค้ดอาจเกิดปัญหาทรัพย์สินทางปัญญาและลิขสิทธิ์ได้หากข้อมูลที่ เอ ไอ ใช้มาไม่ชัดเจนความเสี่ยงทางชื่อเสียง และการเงิน จึงมีความสำคัญอย่างมากสำหรับบริษัทที่ใช้ผลิตภัณฑ์ เอ ไอ นี้ดังนั้น บริษัทควรตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์จากโมเดล เอ ไอ เพื่อป้องกันปัญหาทางกฎหมาย ในอนาคต อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือความเป็นส่วนตัวของข้อมูล Generative เอ ไอ ใช้ข้อมูลจำนวนมากในการฝึกฝน ซึ่งบางครั้งข้อมูลเหล่านั้น อาจรวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่สามารถระบุตัวตนได้ Personal Identifiable Information พี ไอ ข้อมูลเหล่านี้อาจถูกเรียกออกมาได้ด้วยคำสั่งข้อความง่ายๆ ซึ่งสร้างความเสี่ยงด้านความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวบริษัทที่พัฒนา เอ ไอ จึงต้องมีแนวทางในการจัดการและลบข้อมูลส่วนบุคคลออกจากระบบตามกฎหมายความเป็นส่วนตัว Generative เอ ไอ ก่อให้เกิดความเสี่ยง และประเด็นด้านจริยธรรมหลายด้านเช่น การเผยแพร่เนื้อหาที่เป็นอันตราย ลิขสิทธิ์และความเสี่ยงทางกฎหมาย และความเป็นส่วนตัวของข้อมูล การจัดการกับปัญหาเหล่านี้ ต้องอาศัยการกำกับดูแล และมาตรการที่ชัดเจน เพื่อให้แน่ใจว่า เอ ไอ จะถูกใช้อย่างรับผิดชอบ สรุปได้ว่าการใช้ Generative เอ ไอ จำเป็นต้องมีการควบคุม และการกำกับดูแลที่เข้มงวดเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาที่เป็นอันตรายลิขสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวหรือการเปิดเผยข้อมูลที่อ่อนไหว ทั้งนี้เพื่อให้แน่ใจว่า Generative เอ ไอ จะถูกใช้เพื่อประโยชน์ของสังคมอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจถึงความสำคัญของจริยธรรมใน Generative เอ ไอ มากขึ้นครับ
ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกตที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้นก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษาและผู้สนใจเข้าร่วมเข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ